ท่านอ้นยันไม่ยุ่งเรื่องการเมือง หลังโดนโยงปมเข็มกลัด ชี้ก่อนแต่งเรื่องขอให้คิดด้วย วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ขอความกรุณาอย่าเอาผมมาเชื่อมโยงกับนักการเมืองหรือพรรคการเมือง ไม่มีความปรารถนาที่จะยุ่งเรื่องการเมืองเลย เข็มก็เห็นประชาชนติดกันเยอะแยะโดยก่อนหน้านี้นะคะ ในโลกออนไลน์ก็ได้มีกระแสเกี่ยวกับเข็มกลัดแบบเดียวกับที่ท่านอ้นติดเสื้อสูทในช่วงที่มาเมืองไทย ว่าเป็นเข็มกลัด วี วี ไอ พี และยังมีบางเพจนำภาพของท่านอ้นมาเชื่อมกับนักการเมืองที่ติดเข็มกลัดแบบเดียวกันด้วย ก่อนที่ท่านอ้นจะออกมาโพสต์ข้อความในครั้งนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ท่านอ้นก็ยังได้คอมเมนต์ที่โพสต์ดังกล่าวอีกด้วยว่าก่อนที่จะแต่งเรื่องขอให้คิดด้วยว่าจะมีผลยังไงกับคนอื่น ซึ่งก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นก็ได้มีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยว่าถูกต้องครับ โดยประชาชนส่วนมากก็ได้มองว่าเข็มกลัดดังกล่าวนั้นมีขายทั่วไป ในแอปช้อปปิ้งชื่อดังก็มีขายเป็นปกติ บางความคิดเห็นบอกว่าเด็ดขาดมาก หนึ่งไม่มี สองไม่มี ชนมาชนกลับ บางความคิดเห็นบอกว่าใช่ค่ะ เข็มมีขายทั่วไป ท่านชายอยู่เหนือการเมือง อย่าดึงท่านลงมาเลย ท่านมีความสุขที่สุดแล้วเวลานี้ บางความคิดเห็นบอกว่าเห็นข่าวก็คิดเป็นห่วงท่านอ้นอยู่ไม่น้อย ดูแลรักษาตัวเองนะคะ คนพาลมีมาก บางความคิดเห็นบอกว่ารอท่านกลับมามอบความสุขให้กับคนไทยครับ ประชาชนส่วนใหญ่รักและเข้าใจท่านค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะท่านอ้นชัดเจนมาตั้งแต่แรกแล้ว ใครที่เอาท่านไปโยงการเมือง ไม่ว่ามีความประสงค์ใดขอให้ยุติเถอะ เพราะความจริงก็คือความจริง ท่านอ้นไม่เคยมายุ่งหรือแสดงอะไรเกี่ยวกับการเมือง เป็นต้นค่ะ